ไอสัตว์ใครรัดกูมึงสารภาพมา
อะไรเหรอ
Edit คลิปย้อนไอ้เหี้ย มา
ใครทำเรื่องอะไรมีคลิปย้อนหมดนะครับตอนนี้
มีคลิปหมดอะตอนนี้ อย่าให้รู้
คลิป Game เหรอ
เออ กูจะไม่ให้มึงเล่น
เอ้ยยิงลูกสอง
โอเคโอ้
อะไร
ยเยอะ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 ชิบหายชิบหายกูกลับละกูกลับละเจอกันกูกลับละเจอกันกูกลับละเจอกัน
โอ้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 ยอุ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ยบอดยิงกู ตายตายโอ้ยกระตุกโอ้ยกระตุกโอ้ยกระตุก
โอ้ย
ไอ้เหี้ยพอซอมบี้กูเป็นโมเดลเททับบี้แม่งเหมือนยิงไม่ค่อยโดนเลยสัตว์
โมเดลใหญ่
เออโมเดลใหญ่ใหญ่กว่าตัวเป้าอ่ะ
ใหญ่เกินกว่า hitbox กูคิดเองทำไมกูยิงไม่โดนวะ
นายคิดเองนะ โอ้ยโอ้
โอ้ยโอ้ยมีแต่เรื่องมีแต่เรื่อง
ย
ตายลงไปลงไปลงไป
อีกสอง
โอ้โห
กูว่ากูไม่เหมาะกับลูกซองเลยสัตว์
โอ้โห
ใครโดนอะไรบ้างวะนะ ออกไปครับออกไปครับ อีกู reload ก่อนอีกู reload ก่อน ไอ้ที่นี่ก็ไล่กูจังเลย แม่ง
เรียบร้อยไป
ไม่ก็ขยันไล่กูชิบหายเลย
โอ้กู ไอ้เหี้ยรายการผีกูกลายเป็นรายการ ประตูปิดด่วนเลย ไอ้เคฟ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เคฟ ไอ้เคฟมึงทำอะไรเพื่อนกูวะ ลุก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 ไอ้เหี้ยโมเดลปืนหายเฉย
ใคร ทำไมต้องไปกลัววะไม่เข้าใจ
แป๊บนึงนะ
ต้องเป็นฉัน
เฮ้ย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 ไหลไหลเฮ้ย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 
เฉยไอ้
ไอสัตว์กูตั้งค่า Game อยู่ในบนไอ้เหี้ยอยู่ในตัวกูไหลไอ้สัตว์งงเลย เฮ้ยแทง
ปิงมาเอา
แทง
เย้ เย้
What how
อุ้ยเฮียประตูปิดมึงถอยเข้ามามึงเชื่อกู
แทง จ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้
อุ้ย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 จ็อกกี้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 เรียบร้อย
ว่านะไม่ควรใช้ลูกซองไอ้เหี้ยนะ ไม่ควรลูกซองนะ
มันก็กระบอกเดียวกันเปล่าวะ ไอ้เหี้ยอย่างเยอะโอ
อุ้ยเยอะเยอะไม่เยอะไม่เยอะ
้ย
อ๋อชานมไข่ ชานมไข่มุกไข่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลังเข้าหลังเข้าไอ้เหี้ย
ไม่ใช่หลังหรอก
ไอ้เหี้ยประตูโอ้โห ย
ไข่มุกไข่มุกไข่มุก โอ้โอ้กูจะตายโอ้กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
ไป ยาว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 
เลือดกูเหลือสองแล้ว
ยาวยาวยาว
ไอ้เหี้ยเลือดกูหาย
เปลี่ยนตัวแล้วครับ
เฮียแล้วกูไม่ทำงี้ตั้งแต่แรก
ไปไหนหมดวะสัตว์
ผมมาตอบรายการล่าท้าผีกันต่อ
Let's go man.
ราคาเสียแต่เจ้ากูไม่โคตรสว่างสดใส
ฝั่งนี้นี่คือทางเราสี่คนพยายามเอาตัวรอดจากฝูงซอมบี้ครับผม
มีไม่ถูก
อ๋อกระตุก
ไอ้เหี้ยมันวิ่งไปอีกแล้ว กูว่า3 วิ มันจะโดนลากเว้ย ไอ้เหี้ย
อะไรแบบ
ชัดเจน
อะไรแบบ
เป็นซิกเซนกูดี
อะไรแบบ เพื่อนทำไมมึงบินได้วะเมื่อกี้กูขออีกทีนึงดูไม่ทัน
I believe I can fly.
ไอ้เหี้ยอยู่ดีไหลไอ้สัตว์งงเลย
กายเกรด
เฮ้ย
ลูกซองอีกแล้วเฮ้ยกระสุนไฟ
กูเจอ material part 2มึงไว้เคป
ฮะ
นะ
เฮ้ยกระสุนไฟ
Let's burn some shit up!
Burn burn baby burn.
เอาไอ้เหี้ยเก็บได้เฉย
เดี๋ยวแล้วมึงโอ้ยโอ้ย
ขวานดีกว่า
Weapons here!
กูเหนื่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายให้ได้โอ้ย
มึงเหนื่อยแล้ว มึงดูเลือดกูนี่
กดเพื่อ
เหนื่อยแล้ว
โอ้ยมึงดูบอทดิแล้วมึงดูบอทเว้ย
บอดเลือดไม่เกี่ยวเว้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย โคตรแข็งแรงไอ้เหี้ย
โอ้โหตีน
Over the dumpster.
โอ้โหตีน
โอ้โหลากขาตั้งแต่พานแรก ไอ้ชิบหาย
ขนมไข่มุกไป
ขอค่าด้วย เพื่อนกูเจอ Charger
อะไรวะ
Charger อยู่หลังกูเลยเนี่ย
ไปปลอดภัยทุกคนเดินลงมาได้ปลอดภัย
ปลอดภัยเหี้ยมึงดูซองกูด้วยนะ
อุ้ยกูเจอของดี กูเจอของดีว่ะ
ไอ้เคฟมึงมาไปทำขึ้นมา
ไม่มีใครรู้นะไม่มีใครรู้อะไรนะโอเคโอเคโอเค
แหมสัตว์เลือดเขียวแจ๋เลยชิบหายโอ้ไม่เหลือให้กูด้วย
มาฮิวให้กดฮิว ฮิวให้เพื่อนยังไงแล้วนะ
ไม่มึงฮิวไปเลยมึงฮิวไปเลยมึงฮิวไปเลย
มา
เออแดงอยู่นี่หว่า
มึงจะมานัดเย็ดอะมึงก็ต้องมีวะ
กูโดบยาแล้ว
ไอ้เหี้ยโอ้โหวิ่งอย่างไวไอ้เหี้ย
มากูโดบยาแล้ว
ไอ้อ้วน
เฮ้ยตบด้วยแทงตบด้วยแทง
อันนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูไม่เห็น
ตบด้วยแทงตบด้วยโอ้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 
โอ้โห กูให้5 วิ
คิว
กูให้5 วิ
แดก
โอ้ยอยู่อะมันอยู่อะ
อยู่ยังอยู่
We got guns!
ปืนสไน
อ่า
หายสัส
Right. Gonna take
ไอ้เหี้ยเราเทลรัส
แทงเอาแทงไปด้วย
เพื่อนเราได้ของเล่นแล้ว
อุ้ย อุ้ยอุ้ยของดีว่ะ ไปหนึ่ง
ใครมีระเบิดใครมีชานมไข่มุกกูช่วยปาด้วยเฮ้ย
เต็มที่ว้ายไอ้เหี้ย
อุ้ยอะไรลอยมา ไอ้เหี้ยอะไรลอยมา
เดี๋ยวมึงปล่อยให้มันเข้ามากูได้ไงวะเพื่อน
ไม่กูอยากรู้เหมือนกันเลยสัตว์ บินตัดหน้ากูเลย
Reloading.
เคลียร์เคลียร์อุ้ย
Charger
อุ้ยกูให้เลยนัดนี้ นี่ไง ล็อกเทล
Reloading.
อย่าแค่บอ
ไอ้เหี้ย
ทค่า special
ไอ้เหี้ยมึงลาทุกตัวกูเลยไหมเนี่ย
เฮ้ย
Grabbing me a Molotov.
ไปครับไปครับโอเคครับรายการล่าผีมาต่อครับผม
เฮ้ย ขอแทนไปด้วย
Damn, they beat me good.
ขอแทนไปด้วย
ข้างหน้าผมเดาว่า สีเหลือง
เอาจริงปะ ไอ้อามกูเห็นตัวละครมึงกูนึกว่าซอมบี้ซีเลยสัส มึงเป็นริคาโดแล้วมึงตูดเงา
Oh shit!
เงา
Watch out!
กูต้องวิทย์
ใช่อ่ะไอ้เหี้ยดูจอกูซะก่อน
แต่ว่ากูสองตูด
กูให้เลยหนึ่ง
That gun store's just up ahead.
เงาเลยตูด
Let's stock up and keep moving.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเคลียร์เคลียร์สองตัวกูให้
Excuse me!
ไม่โดนเหี้ยเลย
เอฟ
Excuse me!
อุ้ยอุ้ย ให้ อีกหนึ่งนัด
Let's get this one.
จ็อกกี้
กูให้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันอยู่อ่ะ
You are shooting me.
โอ้ยกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
กราบตีนกูซะ
Hey,
Come on, this way.
this here, whew,
เคลียร์นะเคลียร์นะ
ยาต่อ
that'll keep me tight.
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
อยากเปลี่ยนปืนแล้วอ่ะ <laughs> มีปืนให้เปลี่ยน
โอเค
What are those charging things?
คือตอนนี้กูโดบยาอย่างเดียวละไอ้
ไปละ
ไม่มีเนี่ย ไม่มี
ไปละเจอกัน
เสียงอะไรไล่มา
ทางไหนอ๋อทางนั้น
อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเผา burn ดี burn มาละมาละมาละ
เรียบร้อยครับผม
Man, this right here hurts.
ตอนนี้ก็
สอง
อย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกูปิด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 อ๋อปิดไม่ได้ เฮ้ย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  มึงปล่อยให้มันแทะได้ไงเนี่ยเฮ้ย
Sights right here.
สอง
โอเคได้
เฮ้ยเลียวกัน มีเลียวกันกับไททันสปอร์
Oh hell, gonna set some things right with this shit.
เหี้ยรายการผีไม่มี feel ความเป็นผีเลยวะ
Grenade launcher.
เฮ้ย rocket launcher
Ammo here.
ลุงรั่ว rocket launcher กูลงมาเป็นไอ้ นี่ละ
Weapons over here!
ปืนไมค์ครับนะ
มาดิ
ปืนยิง TNT อ่ะ
เดี๋ยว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 โอ้ เดี๋ยวทุก
มี
เปิด
คนพร้อมยังครับ
เลเซอร์ปะ
ปืนมา
Laser sights here.
ไปครับ
แป๊บนึงนะ
เอายัง
ของเก็บคมยังวะเก็บละไป กด
ไป เตรียมตัว
ภารกิจนี้ให้ทำอะไรนะ โค้งไปส่งวะ
Yes ใช่แล้ว มึงมีปัญหาอะไรกูอ่ะพร้อมยัง
สองตัว ไม่พร้อม
เอายัง
ไม่พร้อม
เอายัง
ไม่พร้อม
เอา ไป
ไอ้ปัด
Get ready! Adrenaline shot here.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ละลีนอันนี้ลีนกูไปละกูไปละปุ๊บปุ๊บปุ๊บเต็มเต็มเต็ม
ไปไปไป แบกมึงแบกมึงแบก มึงแบกนะมึงแบกไปนะ
โอเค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 
เออแบกไปเลยแบกไปเลยแบกไปเลย
กันกันไว้กันไว้กันไว้วิ่ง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 
แบกไปเลยมึงแบกไปเลยเดี๋ยวกูอยู่ห่างๆ
อุ้ยเฮียเยอะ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 
มึงแบกเลยเดี๋ยวกูอยู่ห่างๆให้
ไอ้ชิบหายเอาหนึ่งสองเทคนิคไป
เฮ้ยมึงไปไล่มันดิมันไล่อะไรกูเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเยอะเยอะ
เฮ้ย
คนนกเทียไป
หาย เชื่อแล้วกูทำไมกูอีกแล้วเหรอ โอ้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 
บึ้ม
เดี๋ยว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 
โอ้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  หลังเยอะหลังเยอะหลังเยอะ โคกอยู่ไหนโคกอยู่ไหนเอาโคกไปส่งครับเอาโคกไปส่ง
ไป โผล่ขึ้นไป เฮ้ยมันบล็อกทางหรือไงวะเพื่อน ไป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 โอ้ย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 เอาไปเอาไปฝากความฝากไว้ ทิ้งกูไว้
โยนขึ้นมายังโยนขึ้นมายัง
เฮีย นู่นนู่นอยู่นู่น
อู้ตีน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 
โอเคโอเค เราเชลล่วงแล้วเอาไป
วันล้มวันล้มวันล้มช่างแม่งช่างแม่ง
กูโยนมาแล้วกูโยนมาแล้วเอาไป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 
ไหนวะ โอ้ยที่นี่มึงตีกูจัง
I got
โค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 เฮียไอ้เฮีย
มาแล้ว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 
โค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  ไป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 ไอ้เฮียชักเกอร์
โอ้ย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 
เรียบร้อยเรียบร้อยรอเชลรอเชลไอ้ชิบหายรอเชล
ตาย
โอ้ยฮะ เรียบร้อย
Get your ass up!
ชุบดีไหมนะเออก็เฮ้ยเฮ้ยสะดุด
Shit, come on, get up!
ดีกว่า
ไอ้เฮียรอเชลฮิวกูไอ้เฮีย
เอา
รอเชล
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
ไอเวน
เฮ้ย
Hey man,
โอ้โห
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพื่อน
healing.
สุดยอดว่ะ
กูช่วย ตัวเองได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Oh yeah.
เฮีย
ไม่เป็นไรกูช่วยตัวเองได้
โอ้โห
ไม่เป็นไรแค่พวกมึงยิงกูแค่พวกมึงยิงกูกัน
ประทับใจบอทมาก
เรื่องแดกกูไม่เคยพูดอะไรนะไม่เป็นไร
น้อยใจว่ะน้อยใจว่ะ
ว้ายเฮ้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 ย
กูเจอ โอ้ยเฮียด้านหลังด้านหลังมึงอย่าหันหลังไปไอ้เคฟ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 ที่หาย ไอ้เฮีย
ต่อย
ไอ้เฮียไอ้เคฟไอ้เคฟ
ทีนี้ต่อยเอาโอ้จักกี้โอ้โอ้ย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 จักกี้จักกี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา เอา โอ้ยเฮีย
ตาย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 
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ไม่เอาไม่ชุบตายนะไม่ชุบตายนะบอกก่อน
มามามา โอ้โอ้เฮียต่อยโอเค
ไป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 
Thanks.
หน้ามืดนะเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Smoker Smoker Smoker
Smoking one.
ตายตายดิตายดิตายดิตายไอ้สัตว์ยา
แต่เรื่องว่ะ
ตายเออ เฮ้ยกูว่ากูยิงโดนนะเว้ย
เออ โอ้โห ข้างหน้ากูไปแล้วเจอกัน
กูว่ากูยิงโดนนะเว้ย
I know one thing.
เนี่ยนะ
Glad
โอ้โห
เอาใครเป็น smoke ดีวะ เอาใครเป็น smoke ดีวะ
ไอ้เหี้ย
ลุกขึ้นมา
เยี่ยม
ลุกขึ้นมา
เยี่ยมมากบร
กดไป
บร
ไม่มีเพื่อนละ
บร
มาละ
บร
มาละ
ไอ้เหี้ย
ตีน เซฟเฮา
เอ้ยมึงอะ
บอกได้คำเดียวว่า part ต่อไปนี่น่ากลัวของจริง
เฮ้ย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  มึงพูดอะไรนะ
แต่เรื่อง
พูดอะไรนะเมื่อกี้นะ
โอ้
พูดอะไรนะเมื่อกี้นะ
This ain't how I thought it would go.
ไป
พาต่อไปกูบอกได้คำเดียวว่าแม่งสยองขวัญเว้ย
Cover me for a sec, I gotta heal.
ปล่อย ไปปล่อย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 ไปปิดปิดเออนั่นแหละ
เฮ้ยรอเชลว่ะ
Yeah.
แล้วก็ฮิว
เฮีย
เกือบ
รอเชลว่ะรอเชลว่ะหูจอกู
อะไรครับผม
โอ้
เมื่อกี้พูดอะไรนะขออีกทีพูดดี